สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิมิตพิศวง พบกับดิฉันอาจารย์ฟาง เรื่องราวที่จะนำเสนอท่านผู้ฟังในวันนี้ เป็นเรื่องราวของหลวงปู่โชค ท่านได้ระลึกชาติ หลวงปู่โชค หรือพระเทพสุทธาจารย์ วัดวชิราลงกรณวราราม อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา นับว่าเป็นพระนักปฏิบัติกรรมฐานองค์หนึ่งที่สามารถระลึกชาติได้ หลวงปู่โชคได้บันทึกไว้ในหนังสือประวัติของท่านว่า คนเราเกิดมาแล้วหลายชาติมิใช่เพิ่งจะเกิดมาชาตินี้ชาติเดียว เมื่อสมัยเป็นเด็กชายโชติท่านเป็นบุตรคนสุดท้องของนายแป๊ะและนางเหรียญ อยู่ที่บ้านกระทม ตำบลนาบัว อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ คือสถานที่เกิดและที่ตาย ซึ่งข้าพเจ้ายังจำได้และระลึกได้อย่างชัดเจน ราวกับว่าเหตุการณ์เพิ่งผ่านไปเมื่อวานนี้เอง แต่ตามความเป็นจริง มันเป็นเวลาที่ผ่านมานานกว่า 66 ปีแล้ว ก่อนที่ข้าพเจ้าจะเป็นเด็กชายโชติ ข้าพเจ้าเป็นนายเลง พี่ชายของนางเหรียญในชาติอดีต ซึ่งปัจจุบันได้กลายมาเป็นมารดาของข้าพเจ้า เหตุที่จะได้มาเกิดเป็นบุตรคนสุดท้องของนางเหรียญ ก็ได้มีเรื่องราวประหลาดดังต่อไปนี้ เมื่อชาติอดีต เมื่อปีพ.ศ. 2451 ข้าพเจ้ามีภรรยาชื่อนางบุ๋ม มีบุตรด้วยกัน3คน เป็นผู้หญิง ส่วนน้องสาวของข้าพเจ้าก็ได้แยกไปมีครอบครัว และแล้วขณะนั้นกำลังตั้งครรภ์อยู่เป็นเดือนที่7 ในช่วงนี้ข้าพเจ้าคือนายเลงก็เริ่มป่วยกระเสาะกระแสะเรื่อยมา ที่แปลกก็คือได้ฝันว่าได้ไปเที่ยวงานบุญและงานแห่นาคแห่กฐินกับน้องสาวอยู่เสมอ ซึ่งในฝันนั้นสำคัญว่าตนเป็นกุมารเล็กๆ อยู่วันดีคืนดีนางเหรียญผู้เป็นน้องสาวก็ได้มาเยี่ยมข้าพเจ้าซึ่งยังนอนป่วยอยู่ และได้เล่าความฝันให้ฟัง ก็นับว่าแปลกมากที่น้องสาวกับข้าพเจ้าฝันตรงกัน หลังจากนั้นก็ฝันตรงกันอยู่เรื่อย ช่วงที่ข้าพเจ้าป่วยหนักและน้องสาวมีครรภ์แก่ขึ้น ก็ยิ่งฝันตรงกันถี่ขึ้นถี่ขึ้น หนักเข้าก็ฝันว่าได้พบกันทุกวันทุกคืน จวนเวลาจะเข้าพรรษาในปีนั้น นางเหรียญมีจิตศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาแรงกล้าขึ้นอย่างผิดปกติ ถึงกับมีความต้องการอยากจะบำเพ็ญสมาธิภาวนา เจริญสมณธรรมกรรมฐานอย่างแรงกล้า อาการแพ้ท้องของนางเหรียญในครั้งนี้ แทนที่จะแพ้ไปในทางอยากกินส้ม กินเปรี้ยวต่างๆ อย่างที่แพ้ท้องลูกคนก่อนๆ ก็กลับเป็นให้อยากไปในทิศทาง ถือศีล กินเพลน และอยากไปบวชชี เมื่อจวนจะเข้าพรรษาในปีนั้นเอง นางเหรียญผู้น้องถึงกับอดรนทนไม่ไหว จึงได้อำลามารดาและสามี ทั้งที่อุ้มท้องประคองครรภ์แก่ ก็อุตส่าห์ไปโกนผม นุ่งขาวห่มขาวไปบวชเป็นชี เพื่อบำเพ็ญภาวนากับสัตบุรุษทั้งหลาย และต่างก็ได้พากันปฏิบัติตามคำสอนของพระอาจารย์ ตั้งแต่ต้นพรรษาของปีพ.ศ. 2451 ที่สำนักของพระอาจารย์แอก วัดตะเคียน อยู่ทางทิศตะวันออกของสถานีลำชีประมาณ 1 กิโลเมตร ทางทิศตะวันตกของเมืองสุรินทร์ 7 กิโลเมตร และห่างจากบ้านกระทม ตำบลนาบัว บ้านของข้าพเจ้าประมาณ 50 กิโลเมตร เมื่อนางเหรียญไปบวชชีเพื่อบำเพ็ญภาวนาแล้ว ข้าพเจ้าก็นอนป่วยอยู่บ้าน แต่ว่าวิญญาณและความรู้สึกของข้าพเจ้าได้ติดตามไปรู้ไปเห็นในกิจกรรมที่นางเหรียญเขาทำทุกอย่าง เช่น ตั้งแต่นางเหรียญถือดอกไม้ธูปเทียนขึ้นไปมอบถวายต่อพระอาจารย์แอก เพื่อรับกรรมฐานตามระเบียบ พระอาจารย์แอกก็สั่งให้ทุกคนเตรียมเครื่องสักการะ ถั่ว ข้าวตอกดอกไม้ ฟันเทียน และทำหน้าที่สำหรับบูชาพระตามลัทธิของพระอาจารย์ในสมัยนั้น และตลอดเวลาที่นางเหรียญเข้าบำเพ็ญสมณธรรมกรรมฐานอยู่นั้น ข้าพเจ้าได้รู้ได้เห็นอยู่ด้วยทุกอย่าง คืออาการที่เห็นนั้นปรากฏว่าข้าพเจ้าอยู่แต่ข้างหลังเขาตลอดเวลา ห่างกันวาหนึ่งเป็นปกติ แต่ไม่เคยพูดกับเขาและไม่เคยช่วยทำอะไร ส่วนตาของข้าพเจ้าดูเหมือนมันไม่เคยกระพริบเลย มีแต่คอยจับจ้องดูเขาอย่างนั้น จนลืมสังเกตตัวเองว่าเราอยู่อย่างไร เราไปอย่างไร ในเมื่อเขาเคลื่อนที่ไป เราตามเขาไปยังไง แต่ปรากฏว่าตัวอยู่ในระยะห่างเขาเพียงวาเดียวเท่านั้นตลอดเวลา ซึ่งแม้ในขณะที่เขาภาวนาในกระท่อม ต่อหน้าหิ้งพระบูชา ข้าพเจ้าก็แอบดูเขาอยู่ข้างหลัง และขณะนั้นนางเหรียญเขาจุดเทียนใหญ่บูชาอยู่คู่หนึ่ง ธูป3ดอกลดลงมาอีกเป็นบาทน้ำมนต์ รอบปากบาทนั้นมีเทียนขี้ผึ้ง5เล่ม น้ำหนักเล่มละ1บาท แต่ตามเล่มเทียนนั้นมีเงินร่วงติดตามลำต้น3ลูกด้วย เรียกว่าลูกสะกด เมื่อเขาจุดทั้งหมดแล้วก็มีการสวดมนต์ไหว้พระและภาวนาต่อไป ซึ่งในไม่ช้าไฟก็กินเทียนไปถึงลูกสะกด หล่นลงไปในบาตรน้ำมนต์ เสียงดังต๋อม เขาก็ประนมมือพร้อมกัน พร้อมเปล่งเสียงว่าสาธุ แล้ววางมือหลับตาภาวนาต่อไป จนกว่าธูปเทียนจะหมด จึงพัก พอเช้าขึ้นก็พากันไปบอกเล่าให้อาจารย์ผู้ฝึกสอนกรรมฐานฟัง และได้ปฏิบัติอยู่อย่างนั้นมาตลอด จนถึงวันขึ้น 8 ค่ำเดือน 11 จึงได้ทำพิธีฉลองแล้วเลิกรากันไป ข้าพเจ้าก็ได้รู้เห็นเป็นลำดับมาจนหมด ตั้งแต่วันแรกที่นางเหรียญไปวัด จนกระทั่งกลับ ต่อมาสับสนตอนที่นางเหรียญลาพระอาจารย์กลับบ้าน ซึ่งตอนนั้นดูมันสับสนไปหมด คือจำไม่ค่อยได้นั่นเอง จนกระทั่งวันแรม3ค่ำ เวลาบ่าย3โมง ข้าพเจ้ามีความรู้สึกแจ่มใสเป็นพิเศษ และจำได้ว่าขณะนั้นตัวเองกำลังนอนป่วย และมีญาติโยมผู้หญิง3คน รวมเป็น4กับเจ้าของบ้าน ข้าพเจ้าลืมตาขึ้นได้มองเห็น และได้ยินเขาสนทนาไต่ถามกันอยู่ว่า เมื่อ3ทุ่มคืนนี้ นางเหรียญเขาคลอดลูกเป็นผู้ชาย หน้าตาจิ้มลิ้ม ฉันแลมแช่มช้อย น่ารักน่าเอ็นดู ขณะนั้นเขากำลังอยู่ไฟไปเยี่ยมมาแล้ว ข้าพเจ้านึกในใจว่าถ้าเราอยู่ดีและสบายดีก็จะไปเยี่ยมเขาด้วย แต่นี่เราไม่สบายไปไม่ได้ก็ได้แต่นอนฟังเขาคุยกัน ขณะนั้นข้าพเจ้ารู้สึกเหนื่อย อยากจะพลิกตัวเพื่อหาความสบาย แต่ครั้นจะเรียกเขาช่วยก็เห็นว่าเขากำลังคุยกัน และเสียงตัวเองที่จะเรียกเขาก็เรียกไม่ออกด้วย จึงพยายามพลิกตัวเอง หันหน้าไปหาข้างฝา ครั้นพลิกตัวไปแล้วทรงตัวอยู่ไม่ได้ ก็คืนมาเป็นท่าหงายอย่างเดิม และในใจก็นึกว่า เอาละ เอาความสบายเพียงแค่นี้ก่อน จึงถอนหายใจยาว 2-3 นาที ก็รู้สึกโล่งอกโล่งใจ แล้วก็ปล่อยให้หลับไปจะได้สบายกว่านี้ เมื่อคิดเช่นนั้นแล้วก็หลับตาลง ตรงนี้เองเป็นช่วงที่หลวงปู่โชติมรณะ และวิญญาณได้ออกจากร่าง ในลำดับนั้นเองก็รู้สึกสบายดี หายเจ็บหายไข้ มีเรี่ยวมีแรง กระฉับกระเฉง ว่องไว คล่องแคล่ว และเบาเนื้อเบาตัว ไม่มีอะไรขัดข้องเลย จึงดีอกดีใจและรีบลุกไปร่วมวงคุยกับญาติที่เขากำลังคุยกันอยู่ แต่ไม่มีใครมองหน้าข้าพเจ้าเลย ข้าพเจ้าจึงไปจับมือ กระตุกแขนคนโน้นทีคนนี้ที เพื่อให้เขาหันหน้ามาหาเรา แต่เขาก็ไม่หันมาสนใจสักคนเดียว มันก็แปลกดี ทันใดนั้น พวกญาติเขาก็จะกลับบ้านกัน เพราะเป็นเวลาที่เขาจะต้องไปรีบไปหุงหาอาหารประจำวันแล้ว ญาติคนหนึ่ง เขาได้ไปจับดูที่ปลายเท้าของข้าพเจ้าที่นอนป่วยอยู่ ซึ่งขณะนั้น ข้าพเจ้าได้อยู่ข้างหลังเขา พยายามยึดมือไหล่เขา พร้อมกับตะโกนดังๆว่า ฉันอยู่นี่ ฉันไม่เป็นอะไร ฉันสบายดี ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องตกใจ อย่าพากันวุ่นวายไป ฉันไม่เป็นอะไรหรอก แต่ก็สุดวิสัยที่จะให้เขาเข้าใจได้ เขาได้แต่ร้องห่มร้องไห้กันเสียงเกลียวกราววุ่นวายไปหมด ซึ่งบางคนก็วิ่งไปบอกญาติพี่น้องบ้านใกล้และบ้านไกลกันมาเป็นจำนวนมาก ขณะนั้นข้าพเจ้ามีความรู้สึกหูไวตาไวและตัวก็ไว คือใครจะเข้ามาจากทิศไหน ข้าพเจ้าก็ต้องได้ไปต้อนรับทั่วถึงกันทุกคน หรือแม้จะมาพร้อมกันทั้ง 2-3 ทางก็ตาม หูได้ยินอะไรได้อย่างชัดเจน ไกลก็เหมือนใกล้ เพราะมีความไวและรวดเร็วมาก คือตัวไปถึงที่นั่นพร้อมๆกับได้ยิน หรือได้เห็นสิ่งนั้นทันที จะรู้สึกทวนลมหรืออะไรบ้างก็มี และในขณะนั้นข้าพเจ้ามีความรู้สึกอีกอย่างหนึ่งว่า เราถูกเขาอุปโลกให้เป็นหัวหน้าเจ้าภาพ เป็นใหญ่ เป็นประธานในการจัดงานทุกอย่าง มีอำนาจบาตรใหญ่ ใครจะขัดขวางหรือก้ำเกินไม่ได้เลย แต่เท่าที่เขาทำอะไรให้ไปแล้ว ก็รู้สึกว่าถูกอกถูกใจและขอบใจเขามาก จนหายหิว หายอยาก และเพลิดเพลินไปด้วยอารมณ์อย่างนั้น จนลืมกินลืมนอน ไม่มีเหน็ดเหนื่อยเลย ตลอดเวลาที่เขาตั้งศพบำเพ็ญกุศล3วันให้ข้าพเจ้านั้น รู้สึกว่าอยู่สูงกว่าเขาชั่วคน คือถ้าเขานั่งก็ดูเหมือนว่าข้าพเจ้ายืน ถ้าเขายืนเดินดูเหมือนว่าข้าพเจ้ายืนหรือเดินบนอะไรสูงในระดับสูงกว่าเขาอีกต่อหนึ่ง ในขณะที่เขาแห่ศพไปเผานั้น ข้าพเจ้าอยู่บนงอนเกวียน แต่เกวียนนั้นไม่มีงอน แต่เป็นความรู้สึกของข้าพเจ้าว่าตัวเองอยู่ระดับนั้น เมื่อเผาเสร็จแล้วเขาเก็บกระดูก นิมนต์พระสวดมนต์ ฉลองกระดูกอีกเวลาหนึ่งจะเป็นอันเสร็จพิธี ซึ่งตอนที่พระสวดมนต์จบ ถ้าจะประมาณเวลาก็ราว2 ทุ่ม เวลานั้นกิจที่ข้าพเจ้าจะต้องกังวลด้วยการรับแขกก็เบาไปแล้ว พวกประจำงานที่เป็นผู้หญิงก็ขึ้นไปนอนบนบ้าน ที่เป็นผู้ชายก็นอนหลับระเกะระกะไปตามโรงประรำนั้น ขณะนั้นได้มีผู้ชายสูงอายุ3คนนั่งผิงไฟ กินหมากสูบบุหรี่อยู่ที่ริมระเบียงปะรำนั้น เป็นการเฝ้าโยงไปในตัวด้วย ข้าพเจ้าคิดขึ้นได้ว่าได้ยินว่านางเหรียญอยู่ไฟ เราก็ยังไม่ได้ไปเยี่ยม เพราะมัวแต่มีกิจกังวลด้วยการรับแขกอยู่ ซึ่งเวลานี้ว่างแล้วพอที่จะไปเยี่ยมเขาได้ เวลานั้นข้าพเจ้ากำลังป้วนเปี้ยนอยู่ที่อาสนะสงฆ์ พอคิดได้เช่นนั้น ก็หันหน้าไปทางบ้านของนางเหรียญ ซึ่งอยู่ทางทิศตะวันตกประมาณ5เส้น ข้าพเจ้ายังมิทันได้ย่างเท้าก้าวเดิน ก็ไปปรากฏตัวอยู่ที่ห้องของนางเหรียญที่เขาอยู่ไฟนั่นแล้ว ข้าพเจ้ามองไปเห็นทารกเพศชาย ดังที่เขาว่ากัน คือหน้าตาจิ้มลิ้ม ชะแล่มแช่มช้อยน่ารักน่าเอ็นดูจริงๆ ทำอย่างไรนะ จะได้ไปจับไปจูบให้สมกับที่รักและเอ็นดู ซึ่งขณะนั้นแม่ของเขาคือนางเหรียญก็นอนหลับ เอามือขวากกลูกเขาอยู่ สักครู่หนึ่งเขาก็ตื่นลืมตาขึ้นมาพูดว่า คุณพี่ไปที่อื่นเถอะ ที่ไหนมีความสุขความสบาย ก็เชิญไปตามสบายเถิด อย่าได้มาราวีและมีกังวลกับน้องเลย ข้าพเจ้าคิดว่ามีเวลานี้เองที่มีคนเห็นข้าพเจ้าและมาทักกับข้าพเจ้าด้วย ข้าพเจ้านึกกระดากใจ จึงหลบไปแอบบังฝาบ้านที่อยู่หน้าห้อง โดยหันหน้าไปทางทิศเหนือ สักครู่หนึ่งคาดว่าแม่เขาหลับไปอีกแล้วก็ไปดูอีก เขาก็ลืมตามมาว่าอีก ข้าพเจ้าก็ไปหลบอยู่ที่เดิม คราวนี้เป็นคราวที่จะต้องตัดสินใจเด็ดขาด ก็ยืนคิดอยู่นั่นเองว่า ครั้นเราจะไปยังอาลัยอยู่ ครั้นจะอยู่ก็อยู่ไม่ได้ อย่างไรก็ต้องไป แน่ละ แต่ก่อนที่จะไป ขอให้ได้ดูอีกทีให้เต็มตา ซึ่งคราวนี้ไม่กล้าเข้าไปดูใกล้ๆ เกรงเขาจะว่าอีก จึงชะเง้อชะแงะแต่คอไปดูเท่านั้น และได้เบิกตาดูเต็มที่ แล้วจึงตัดสินใจกลับ แต่รู้สึกหมุนตัวอยู่กับที่ ไม่ทราบว่าเป็นอะไร เกิดรู้สึกว่าตัวหมุนอย่างกับลูกข่าง ยั้งตัวไม่อยู่ จึงเอามือป้องหู กุมศีรษะ ก้มหน้าหลับตา แล้วล้มลงและสลบลงไป ซึ่งเข้าใจว่าตัวตายตรงนั้นแหละ เพราะสิ้นสติ หมดความรู้สึกที่ตรงนั้นเอง หลังจากนั้นมาจะเป็นกี่เวลาก็ไม่ทราบได้ แต่พอรู้สึกขึ้นมาอีกที ก็แปลกใจว่าเราอยู่ที่ไหนกันแน่ พยายามรวบรวมความรู้สึก และพยายามระลึกย้อนหลังว่า เรานี่คือนายเลง เมื่อไม่ช้ามานี้เอง เรารู้สึกกระฉับกระเฉงว่องไว ซึ่งแต่ก่อนนั้นเราเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นนึกได้ตลอด แต่บัดนี้ทำไมนะ เราจึงมาอยู่อย่างนี้ ช่วยตัวเองไม่ได้เลย รู้สึกอึดอัดใจ และพยายามนึกไปมาอยู่อย่างนี้หลายเวลา ในระยะต่อมาก็รู้สึกดีใจมากที่ช่วยตัวเองให้พลิกคว่ำได้ โดยไม่เพียงแต่เท่านั้น ยังดีใจที่เห็นหน้าใครมา ก็รู้สึกจำชื่อได้ จึงพยายามโบกมือร้องเรียกเขาตรงชื่อ แต่ก็ได้เพียงแต่อ้อๆแอ้ๆอยู่ในลำคอเท่านั้นเอง อันเป็นวิสัยของทารก บางคนเขาเห็นอย่างนั้น เขาก็มาลูบคลำหรือมาอุ้ม เราก็ดีใจมาก จึงได้ยิ้มย่องและหัวเราะกับเขา ในระยะนี้รู้สึกว่ามีแต่ความดีใจมากกว่าเสียใจ ต่อมาอีกระยะหนึ่ง คือตอนหัดเดิน หัดพูด วันหนึ่งยายมาเยี่ยม แทนที่จะเรียกยายก็กลับเรียกแม่เต็มปากเต็มคำไปเลย ตามความรู้จักและรู้สึกของตัวเอง เขาจึงชี้มาทางนางเหรียญและถามว่า อ้าว ถ้านั่นเป็นแม่แล้วนี่เป็นอะไร ข้าพเจ้าก็บอกว่านี่ก็อีหมาของฉัน ข้าพเจ้าถูกถามต่อไปว่า ถ้าเช่นนั้นเอ็งชื่ออะไรล่ะ ข้าพเจ้าก็บอกว่า ฉันก็ชื่อเล็งยังไงเล่า ซึ่งตามที่รู้สึกว่าเราเป็นนายเล็งอยู่ทั้งคน ทำไมเขาไม่รู้จัก นางเหรียญจึงอุทานขึ้นว่า อ๋อ ที่ฉันเห็นพี่เล็งมาตอนวันอยู่ไฟนั่น ก็เห็นจะมาเกิดด้วยนี่เอง ชาวบ้านจึงซักต่อๆกันไปว่า ถ้าเช่นนั้นลูกชื่ออะไร และเมียชื่ออะไร บ้านอยู่ไหน ข้าพเจ้าก็ตอบเขาได้หมดทุกอย่าง พวกเขาจึงยอมเชื่อว่าข้าพเจ้ากลับชาติมาเกิดใหม่จริง หลวงปู่โชติท่านยังกล่าวอีกว่า คนแถวนั้นเขาถือกันมาแต่โบราณนานมาแล้วว่า ถ้าหากลูกเต้าเหล่าใคร จำชาติได้หรือระลึกชาติได้ ถ้าไม่ทำให้ลืม ก็จะเป็นลูกที่เลี้ยงยาก อายุสั้น พลันตาย ข้าพเจ้าจึงถูกทรมานเป็นการใหญ่ เขาเอาผ้านุ่งคลุมศีรษะ ปิดหน้าปิดตาบ้าง จับลอดบันไดให้หัวขึ้นลงบ้าง จับใส่กระด้ง โยกไปโยกมาให้ตกใจบ้าง เพื่อให้ลืมชาติเก่าของตน ถ้าข้าพเจ้ายังแสดงตัวว่าเป็นนายเหล่งขึ้นมาเมื่อไหร่ เขาก็ต้องเล่นงานข้าพเจ้าทุกที จะร้องเท่าไหร่เขาก็ไม่หยุด พยายามฝืนความรู้สึกตัวเอง ครั้นจะเอาความรู้สึกของตัวเองไปขัดกับความรู้สึกของคนอื่นเขา ช่างอึดอัดใจ ไม่รู้ว่าจะออกประตูไหนดี ตอนที่จะปิดปากตัวเองนั้น คือเขาจับใส่เกียร์ หมุนไปหมุนไป จนเวียนศีรษะลืมตาไม่ได้ เหมือนแผ่นดินจะพลิกคว่ำ ต้องหลับตาล้มฟุบลง และอาเจียนออกมาหมด จนไม่มีอะไรในท้อง ในขณะที่หมอบอยู่นั้น ก็ได้ข้อคิดขึ้นมาว่า ถ้าเราขืนแสดงตัวเป็นนายเลง พูดถึงเรื่องของนายเลง หรือรับรองว่าตัวเองเป็นนายเลงแล้ว เขาจะเล่นงานทรมานเราอีก ซึ่งรู้แล้วว่าที่เขาทำอย่างนี้ ก็เพื่อให้เราลืมเสีย ไม่ยอมรับว่าเป็นตัวนายเลง เมื่อได้ข้อคิดเช่นนี้แล้ว ก็ไม่รับว่าเป็นตัวนายเลง ไม่ยอมพูดถึงเรื่องของนายเลงอีกเลย บางทีมีผู้รู้ว่าข้าพเจ้าคือนายเลง เขานึกสนุกขึ้นมา ก็มาหยอกล้อข้าพเจ้าว่า เป็นยังไงตาเลง ข้าพเจ้าก็หลบหนีไปที่อื่นเสีย โดยอุบายเช่นนี้เอง จึงสามารถปกปิดตัวเองได้เป็นอย่างดี และสามารถเอาตัวเองรอดได้ ซึ่งเขาคงเข้าใจว่าข้าพเจ้าคงลืมไปแล้วนั่นเอง ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่ค่อยมีใครถามถึงเรื่องของนายเลงอีก ข้าพเจ้าก็พยายามปรับตัวให้เข้ากับเขาตามลำดับญาติไป ตามใจเขาทุกอย่าง คือเขาจะเรียกอย่างไร หรือเขาจะพูดอย่างไร ก็พยายามพูดให้เข้าเรื่องไปตามเขาทุกอย่าง แต่จะให้ข้าพเจ้าลืมชาติก่อนนั้น ข้าพเจ้าคงจะไม่มีวันลืมเป็นอันขาด นอกจากเรื่องที่จะจำไม่ได้จริงๆเท่านั้น หลวงปู่โชคท่านกล่าวนายเลงเมื่อท่านได้กลับชาติมาเกิดใหม่ กับน้องสาวของท่านแล้ว น้องสาวของท่านก็ได้ตั้งชื่อใหม่ให้ว่า โชติ เมื่อสมัยยังเด็กอยู่นั้น ท่านยังมีความรู้สึกอยู่อย่างเดียวว่า ท่านเป็นพี่ชายของนางเหรียญอยู่ตลอดเวลา คือท่านจดจำความเดิมได้ทั้งหมด แม้กระทั่งการบวชเรียนกับหลวงพ่อฉิมที่วัดนาแห้ว ดังนั้นท่านจึงไม่ยอมเรียกนางเหรียญผู้ให้กำเนิดว่าแม่ เพราะมีความรู้สึกว่าตัวเองเป็นนายเลง ซึ่งเป็นพี่ชายของนางเหรียญอยู่ตลอดเวลา จึงถูกนางเหรียญลงโทษต่างๆนานา ในที่สุดท่านก็ยอมรับสภาพนั้นเพื่อความปลอดภัยของตัวเอง ที่กล่าวมาแล้วนั้น เป็นบันทึกเกี่ยวกับเรื่องการระลึกชาติโดยตัวหลวงปู่โชติเอง ซึ่งในชาติใหม่นี้ท่านได้เริ่มบวชเรียนเมื่อปีพ.ศ.
2467 โดยนางเหรียญผู้เป็นมารดาในชาติใหม่ ได้นำไปฝากบวชเรียนกับหลวงปู่ดุล อตุโล แห่งวัดบุรพาราม อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ ต่อมาในปีพ.ศ. 2471 ก็ได้เข้าไปอุปสมบทเป็นพระภิกษุ โดยมีสมเด็จพระมหาวีระวงศ์แห่งวัดบรมนิวาสเป็นพระอุปัชฌาย์ ท่านได้ศึกษาพระธรรมทั้งภาคปริยัติและวิปัสสนากรรมฐานจนแตกฉาน โดยเคยศึกษาแนวปฏิบัติกับพระอาจารย์เสากันตสีโล เคยเดินธุดงค์ไปตามรุกขมูลต่างๆในเขตประเทศเขมร ลาว และพม่า ท่านได้เลื่อนสมณศักดิ์เรื่อยมานับตั้งแต่พระสมุโชค พระมหาโชค คุณสัมปันโน พระครูคุณสัมปันพระทิติยาน พระราชสุทธาจารย์ และในที่สุดก็ได้เลื่อนชั้นสมณศักดิ์เป็นพระเทพสุทธาจารย์ หลวงปู่โชติได้มรณภาพเมื่อวันที่ 24 มีนาคม ปีพ.ศ. 2517 ที่โรงพยาบาลศิริราชด้วยโรคดีซ่าน โดยในหลวงและพระราชินีได้ทรงรับไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชูปถัมภ์ หลวงปู่โชติได้ชื่อว่าเป็นนักปฏิบัติวิปัสสนาจนมีพลังจิตแก่กล้า เป็นที่ศรัทธาของคนทั่วไป มีลูกศิษย์ลูกหาและผู้ที่เคารพเลื่อมใสแทบทุกสารทิศ รวมทั้งพระท่านศาสตราจารย์ ดร.สัญญาธรรมศักดิ์ ประธานองคมนตรี และพลเอกกฤษ ศรีวราเป็นต้น หลวงปู่ดุลอตุโล เคยกล่าวถึงหลวงปู่โชติว่า เจ้าคุณโชติเป็นศิษย์ของอาตมาเอง เคยอยู่ศึกษากรรมฐานแต่ก่อนโน่น สัญญาในอดีตของท่านมีมาก ชอบทำบุญ ใจดี จิตที่ผูกพันอยู่กับอารมณ์ น้อมนึกจึงทำให้กลับมาเกิดใหม่ เมื่อจำความเป็นไปได้ตลอดดังนี้ จึงพยายามที่จะบวชเรียนเพื่อหนีความทุกข์ สมัยก่อนจิตใจชอบเอาเข้าหาตัว มีความผูกพันต่างๆ ชาติใหม่ก็มาสอนให้เอาออกจากตัว เอาออกจากจิตใจให้พ้นไปได้ อุบาสิกาเหรียญนั้น เป็นผู้มีความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนา มีการทำทาน รักษาศีล เจริญภาวนา สมาธิเกิดกับตัวเองมานาน ก็ยิ่งศรัทธามากยิ่งขึ้น บุคคลผู้ได้สมาธิแล้ว เรื่องรู้เห็นทางวิญญาณ ทางจิต มันไม่ยาก เป็นของง่ายๆ แต่ขอให้วางใจที่ถูกต้องเท่านั้น เรื่องราวเกี่ยวกับการระลึกชาติของหลวงปู่โชค คุณสัมปันโน ได้โด่งดังมากจนเป็นที่สนพระทัยของสมเด็จพระสังฆราช กรมวชิรญาณวงศ์มาก จึงกับรับสั่งให้นำเรื่องราวของหลวงปู่โชติไปตีพิมพ์ลงในหนังสือที่พระองค์ทรงพระนิพนธ์เรื่องตายแล้วเกิด เพื่อเผยแพร่แก่พุทธศาสนิกชนทั่วไป